สวัสดีครับ ผมเพชร S-DIMENSION นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับโน้ตบุ๊ก ASUS จอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะครับก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิมพ์งานต่างๆนะครับหรือว่าการประชุมอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือได้ว่าสเปคกับราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวโดยรวมๆแล้วเขาก็มาพร้อมกับโปรแกรมพื้นฐานนะครับอย่าง Word Excel PowerPoint ด้วยนะครับก็พร้อมใช้งานเลยนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของรุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปกันเลย สำหรับในเรื่องของตัววัสดุของตัวเครื่องนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นพลาสติกทั้งเครื่องนะครับพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมขนาดหน้าจอก็จะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับแน่นอนนะครับ layout คีย์บอร์ดก็จะเป็น layout แบบ full size ด้วยนะครับก็คือจะมีน้ำมันด้านข้างแบบนี้มาให้นะครับก็เรียกได้ว่าโดนใจสายกดตัวเลขนะครับกดง่ายกว่าด้านบนอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเริ่มที่ฝั่งด้านซ้ายเลยเนี่ยเขาก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับหนึ่งช่องนะครับถัดมาก็จะเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับหนึ่งช่องส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะพบกับตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Type A สองช่องนะครับแล้วก็จะมี Audio Combo Jack อีกหนึ่งช่องนะครับทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของตัวฟีเจอร์หลักๆของเขากันบ้างนะครับก็คือเขาจะมีโหมดถนอมสายตานะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถไปปรับใน My ASUS ได้เลยนะครับหรือจะปรับอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นในเรื่องของตัวการชาร์จแบตเตอรี่นะครับหรือว่าปรับรอบพัดลมต่างๆนะครับก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยทีนี้ก็มาดูในเรื่องของตัวสเปคกันบ้างนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู นะครับที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า นะครับรหัส หนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับมาพร้อมกับ RAM แปด กิกะไบต์ นะครับก็คือจะเป็นตัว สี่ กิกะไบต์ แบบ on board มานะครับแล้วก็จะมีเติมมาอีก สี่ จิกนะครับก็สามารถอัปเกรดได้นะครับก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ RAM ในความจุที่ต้องการได้เลยส่วนตัว Storage ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัว เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับก็จะเป็นตัว NVMe เอ็ม ดอท ทู นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ความจุ ห้าร้อยสิบสอง ไม่พอนะครับก็สามารถซื้อ Hard Disk SATA นะครับหรือว่า เอส เอส ดี SATA ก็ได้นะครับที่เป็น สองจุดห้า เนี่ยมาใส่เพิ่มได้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็มีแถม Hard Disk Kit แบบนี้มาให้ในกล่องนะครับในเรื่องจอนะครับก็จะเป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Full เอช ดี นะครับที่เป็น panel แบบ ไอ พี เอส ด้วยนะครับเป็นแบบจอด้านนั่นเองส่วนในเรื่องตัวการ์ดจอนะครับก็เรียกได้ว่าได้เป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู อย่าง Iris เอ็กซ์ อี Graphics นั่นเองนะครับในเรื่องของตัว โอ เอส ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Windows สิบ Home นะครับแล้วก็จะเพิ่มโปรแกรม Microsoft Office Home Student สองพันสิบเก้า นะครับมาให้ด้วยนะครับแค่ Activate Mail เข้าไปก็ใช้งานได้เลยส่วนในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับก็เท่าที่ผมได้ test กับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ ไปเนี่ยก็ทำคะแนนที่ สองพันสามสิบ คะแนนนะครับในโหมดของตัว Standard ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับตัว ไอ สาม แล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าห่างกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับกับตัว ไอ ห้า ตัวนี้นะครับถือได้ว่า ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้าง work นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไปหรือว่างานกราฟิกในเบื้องต้นนะครับก็เอาอยู่แน่นอนนะครับทีนี้ก็มาถึงในส่วนของตัวสรุปนะครับว่าเจ้าตัว ASUS X ห้าหนึ่งห้า อี เอ นะครับ บี คิว ห้าศูนย์สาม ที เอส ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็เขาคุ้มอะไรยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเลยนะครับในราคา สองหมื่น ต้นๆเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยหายากมากๆนะครับสำหรับตัว Core ไอ ห้า นะครับที่ให้มาเป็น Gen สิบเอ็ด เลยนะครับกับจอ ไอ พี เอส ด้วยของ ASUS นะครับในราคานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ASUS เขาก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าสายทำงานทั่วๆไป นะครับหรือจะเป็นสาย entertain ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาได้จอแบบ ไอ พี เอส นะครับซึ่งสีเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับงานด้านความบันเทิงนะครับหรือหลายๆคนนะครับอาจจะเครียดๆนะครับเหนื่อยๆจากการทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์อะไรบ้างนะครับอาจจะเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่า ไอ ห้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด เนี่ยกับตัว Iris นะครับก็เรียกได้ว่าเกมเบาๆนะครับอ่าอย่างทั่วๆไปเนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับอย่าง Point Blank อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเกมใน Emulator ต่างๆนะครับเช่นตัว พับจี Mobile อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเล่นได้นะครับก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์หลายอย่างเลยนะครับหรือว่าจะเป็นงานกราฟิก สอง ดี นะครับ Photoshop Illustrator ก็พอทำได้อย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็มีอะไรที่ผมจะต้องพูดถึงไหมนะครับ ก็แน่นอนนะครับในเรื่องของตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่ยังมีมาให้อยู่นะครับกับราคานี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง แค่ช่องเดียวนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ซื้อมาแล้วนะครับตั้งใจที่จะซื้อคีย์บอร์ดแยกอยู่แล้วนะครับมองข้ามไปก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเอาไปเสียบคีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำโน้ตบุ๊ก ASUS X ห้าหนึ่งห้า อี เอ นะครับ บี คิว ห้าศูนย์สาม ที เอส นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเครื่องหนึ่งเลยนะครับในราคาที่น่าสนใจนะครับกับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมกว่านี้นะครับก็แน่นอนนะครับผมก็จะมีลิงก์ต่างๆนะครับของร้าน ไอ ที ชั้นนำไว้แล้วนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับรุ่นนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ผมจะรีบเข้าไปตอบให้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรา S-DIMENSION นะครับก็สำหรับผมทาง S-DIMENSION ก็คงมีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีโน้ตบุ๊ก ASUS อะไรมาแนะนำกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ